อากาศตอนเย็นนะคะทุกคนนี่
Yeah, me and my
ปลาแซลมอน บรรยากาศตอนเย็นนะคะทุกคนนี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เราขับรถ ผ่านสวนสาธารณะนะคะ
No one here, look. Authorised vehicles only, no throughway.
ดูค่ะหญ้าแห้งตายหมดเลย
Driving through there as well.
They close?
It looks like it. Authorised vehicles only. I don't know trying to get through.
ถนนปิดค่ะทุกคนต้องเลี้ยวกลับ
Authorized vehicle.
ปกติเขาให้รถวิ่งผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ เลี้ยวกลับ
There's one there, look.
มีกวางด้วยนะคะทุกคน
Me and my dad used to come and fish off here.
ดู ค่ะมีใครมาหาเรา มีคนมา ทักทายเราด้วยค่ะทุกคนด
I've got a rod in the car if you want to try.
ู
You have a go? I've got a rod in the car.
I can't fish here.
You can fish it.
You sure?
Straight off into the side, into there.
Hello. Beautiful.
What type of
What? Smile.
Canadian geese.
Is it Canadian?
Yeah, it's called a Canadian goose.
Oh, it's Canadian.
Mm. You can see their webbed toes.
ดูค่ะทุกคน นี่เป็นบ้านริมน้ำนะคะ บ้านริมน้ำหรือบ้านลอยน้ำก็ไม่รู้ค่ะนี่ สามีพาแวะมานะคะ เราไม่รู้ พื้นที่นี้เราไม่รู้จักนะคะ ทุกคนไม่เคยมา นี่มาครั้งแรกค่ะ สามีพาแวะมาดูค่ะ Oh, they are keep coming more even they probably think we gonna feed them. ดูค่ะทุกคน เป็ดหรือห่านหรืออะไรก็ไม่รู้ใช่ห่านไหมคะ ไม่ใช่ห่านนะ ใช่ไหม Canadian เอเว่นบอก Canadian
It's called a Canadian goose.
Is that ducky?
Yeah, that's a duck.
อันนั้นเป็ดนะคะ ตัวนั้นเป็ด นะคะดูน้ำใสมากเลยค่ะทุกคน ดูมาอีกแล้วค่ะ ดูมาอีกแล้ว <laughs> มาเยอะเลยสงสัยเขาคิดว่าเรามีอะไรมาให้เขากินนะคะนี่
There's two more Canadian geese there.
They keep coming. Three ducky and three Canadian. Oh, one another one coming is four Canadian.
Four Canadian geese. There's a piece of driftwood there. Piece of driftwood.
Yeah. ดูค่ะ หลังจากดูบอลเสร็จนะคะทุกคนสามีก็พาลูกชายไปตกปลาค่ะ แวะตกปลาที่แม่น้ำเทมนะคะ แม่น้ำเทมเขาจะเป็นแม่น้ำที่ยาวนะคะ ยาวมากด้วยค่ะ แล้วก็ตรงที่เราไปตกปลานี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของแม่น้ำเทมนะคะทุกคน อีกฝั่งตรงข้ามที่เราตกปลาอยู่นะคะ ก็จะเป็นบ้านริมน้ำค่ะทุกคน บ้านแพสวยมากเลยค่ะ ดูใกล้ๆสวยมองเข้าไปข้างในคือสวย สวยมากดูดีมากเลยค่ะ ส่วนด้านหลังของบ้านก็จะเป็นสวนนะคะ บ้านเกือบทุกหลังจะมีเรือส่วนตัวนะคะทุกคน เอาไว้ใช้สำหรับการเดินทางหรือข้ามฝั่งค่ะ ราคาบ้านแถวนั้นน่าจะค่อนข้างแพงมากนะคะทุกคน สงสัยจะไม่ได้อะไรแล้วมั้งคะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ6:30นะคะ Oh wow! <laughs> It's catch the fish. <laughs> What fish do you catch?
Perch.
Oh. My husband is just trying to fish over there. We just don't know if we can fish here or not.
Oh yeah, no, it's all public fishing here.
Ah, okay. Thank you.
Which are you?
โอ้ น้ำใส น้ำใสมากเลยค่ะทุกคนดู เห็นหอยด้วยนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ แต่ว่ามันตัวเล็ก เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจืดนะคะทุกคน ใสมากๆเลยค่ะดู ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ พระอาทิตย์ตกดินหรือ ว่า
Try to get a mussel.
แดดหายก็ไม่รู้ค่ะ
I can reach the mussels.
Careful there, you see the mussel on the stone.
Yeah, I tried to get him over here.
ระวังตกนะลูก
They are tough ones, aren't they?
Are they move?
No. Stuck.
มีคนร่องเรือด้วยค่ะทุกคน ทุกคนเห็นหอยไหมคะ หอยตัวใหญ่มากเลยค่ะ ดูคล้ายๆหอยแมลงภู่นะคะ แต่ไม่ใช่ น่าจะเป็นหอยกาบค่ะ หอยกาบเหมือนเมืองไทยนะคะ ตัวใหญ่มาก ดู ยังไม่ตายนะคะ เนี่ย
He's right there.
เนี่ยใต้ต้นไม้นี่มีหอยเยอะเลยค่ะ
Honey, is that what you're looking
ตอนนี้ ก็กลับถึงบ้านแล้วนะทุกคน แวะตกปลา แวะซื้อของมาทำกับข้าวค่ะ วันนี้ไปดูบอลมา ฟุตบอลทีมเราชนะนะคะ 1-0 ค่ะ เตะกับสเปนค่ะ รีบทำกับข้าวให้เด็กๆ ให้สามีแล้วก็ลูกๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำอะไรกินบ้างวันนี้ค่ะ ทำอาหารง่ายๆค่ะทุกคน กลับถึงบ้านก็2 ทุ่มแล้วค่ะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะคะ เราจะอบปลาแซลมอนค่ะ ล้างให้สะอาด ซับให้แห้ง เอาใส่ถาดแบบนี้นะคะ โรยด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยดำค่ะ พริกไทยดำแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ มะเขือเทศ เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าตาอาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าดึกแล้ว <laughs> นี่ก็จะเป็นปลาแซลมอนอบนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูอบราดซอสบาร์บีคิวนะคะ ส่วนอันนี้ก็หอยแมลงภู่อบ เนยกระเทียมค่ะทุกคนหอยแมลงภู่อบเนยกระเทียม แล้วก็มีไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกให้เด็กๆกินกับขนมปังนะคะ อาหารเย็นของเราวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ กินแบบง่ายๆนะคะ